สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะวันนี้เวลา 15:19 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาไปยังสนามกีฬากลางจังหวัดสตูลอำเภอเมืองจังหวัดสตูลในการพระราชทานพระพุทธนวราชบพิตรประจำจังหวัดสตูลให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลและพระพุทธนวราชบพิตรจำลองให้แก่ในอำเภอ7อำเภอสำหรับอัญเชิญไปประดิษฐานเพื่อเป็นมิ่งขวัญสิริมงคลและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจในการร่วมกันประกอบคุณงามความดีโดยพระพุทธนวราชบพิตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นสำหรับเป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัดที่ฐานบัวด้านหน้าทรงบรรจุพระพิมพ์ที่ทรงทำขึ้นด้วยวัตถุศักดิ์สิทธิ์จากปูชนียสถานสำคัญของจังหวัดต่างๆทั่วราชอาณาจักรโดยมีผงธูปหน้าที่บูชาพระพุทธรูปวัดชนาทิพย์เฉลิมวัดสันติวรารามวัดหน้าเมืองและวัดดุลยารามของจังหวัดสตูลรวมอยู่ด้วยพร้อมทั้งทรงตั้งพระราชฤทัยอธิษฐานปิดทองทรงพระสุรายทรงเจิมก่อนจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญไปพระราชทานด้วยทรงถือว่าพระพุทธนวราชบพิตรองค์นี้เป็นที่ตั้งแห่งคุณพระรัตนตรัยอันเป็นที่เคารพสูงสุดและเป็นนิมิตหมายสำคัญของความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของประเทศและคนไทยทั้งชาติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา เวลา 9:53 น.วันนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโรงพยาบาลพระทองคำเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาซึ่งอำเภอพระทองคำแยกออกมาจากอำเภอโนนไทยและยังไม่มีโรงพยาบาลประจำอำเภอทำให้เกิดความไม่สะดวกในการเดินทางโดยในปีพุทธศักราช 2545 มีผู้มีจิตศรัทธาบริจาคที่ดินจำนวน 13 ไร่และพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธรวมทั้งประชาชนในอำเภอพระทองคำบริจาคเงินสมทบเพื่อซื้อที่ดินเพิ่มอีกรวมเป็น 38 ไร่ซึ่งก่อสร้างแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2548 และเปิดให้บริการตรวจรักษาในปีพุทธศักราช 2549 ทั้งนี้โรงพยาบาลพระทองคำเป็นหนึ่งใน10โรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2550 ในตอนบ่ายเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมสีมาธานีทรงเปิดการประชุมวิชาการโลกด้านบรรพชีวินวิทยาและลำดับชั้นหินคริสตศักราช 2011 ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาร่วมกับจังหวัดนครราชสีมาและกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงานจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษาและเพื่อส่งเสริมการศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ใหม่ที่ก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการด้านบรรพชีวินวิทยาและลำดับชั้นหินของนักวิจัยนักวิชาการทั้งในประเทศและต่างประเทศโอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการฟอสซิลชนิดใหม่ของโลกที่พบในจังหวัดนครราชสีมาที่มีอายุกว่า100 ล้านปีซึ่งถูกค้นพบณบ้านเนินสะพานหินอำเภอเมืองนอกจากนี้ยังพบกระดองเต่าจิ๋วอายุกว่า120 ล้านปีด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจวันนี้ดังนี้ เวลา 9:45 นาทีเสด็จไปยังพระตำหนักจักรีบงกชจังหวัดปทุมธานีส่งเยี่ยมราษฎรและหน่วยแพทย์พระราชทานมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวและอาสาสมัครพอสวจังหวัดระยองรวมทั้งมูลนิธิจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ที่ออกให้บริการตรวจรักษาแก่ราษฎรที่เจ็บป่วยโดยในวันนี้มีราษฎรมารับบริการทางด้านทันตกรรมและตรวจโรคทั่วไปจำนวน 253 รายในการนี้พระราชทานของเล่นแก่เด็กและมีพระดำรัสพระราชทานความห่วงใยแก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี
เวลาหลังน้ำลดเนี่ยมักจะมีโรคระบาดตามมาตอนนี้อย่าง
จากนั้นทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จ และทรงมีพระปฏิสันถานกับราษฎรถึงชีวิตความเป็นอยู่ด้วยความห่วงใย
ที่ท่านเจอก็ไข้เลือดออกอย่างเงี้ยจ้ะเพราะฉะนั้นฉันก็จะเอาคนมาช่วยปราบยุงในพื้นที่แถวนี้
เพคะ
แต่ว่า คงต้องน้ำลงกว่านี้นิดนึงมันถึงจะได้ผลดีเพราะตอนนี้น้ำมันยังเยอะจ้ะ
เพคะ ขอพระทัยฟ้าหญิงมากเลยเพคะ
จ้ะ แล้วที่บ้าน น้ำลดหรือยังคะ
ประทานโทษนะคะในบ้านกลางนะแข้งค่ะตอนนี้ต้องตีนั่งร้านนอนกันนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ไม่ทราบว่าขาของฟ้าหญิงเป็นยังไงบ้างเพคะ
ยังไม่ค่อยดีค่ะมันยังเจ็บค่ะเดินแล้วเจ็บค่ะ
แล้ว ค่ะแล้วก็ เมื่อสัก2-3 วันดิฉันดูข่าวเห็นฟ้าหญิงทรงประทานว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านป่วยเป็นอะไรไปอีกเพคะ
มีเลือดออกจากกระเพาะอาหารค่ะเพราะว่า
อ๋อก็ เป็นห่วงอยู่
ท่านเป็นห่วงประชาชนทุกคนนะคะ
ค่ะ
ท่านดูทีวีทุกวันว่าน้ำท่วมเนี่ยเหตุการณ์ไปถึงไหนแล้วแล้วก็ส่งเอาแผนที่มาดูทุกวัน
ก็ดูก็ยังคุยกับแฟนอยู่บอกพี่ดูสิ
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ป่วยดูที่น่ะเราป่วยเรายังหายแล้วท่านยังไม่หายเลยก็ยังคุยกันอยู่ว่าค่ะ
ค่ะ
ขอพระทัยค่ะอยู่จริงๆนะคะขอ
ค่ะ
โอ้ โอ้พระองค์จงทรงพระเจริญนะคะ
สำหรับจังหวัดปทุมธานีได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนพุทธศักราช 2554 จนถึงกลางเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2554 โดยได้รับความเสียหายครอบคลุมพื้นที่ของจังหวัดมากกว่า90%ประชาชนได้รับความเดือดร้อนทั้งสิ้น 7 อำเภอ 60 ตำบล 522 หมู่บ้าน 749,349 ราย ปัจจุบันสถานการณ์น้ำโดยภาพรวมระดับน้ำมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องทางจังหวัดได้ร่วมกับทุกภาคส่วนบูรณาการตลอดจนการจัดทำแผนฟื้นฟูเยียวยาแก่ผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเพื่อให้ราษฎรสามารถกลับมาประกอบอาชีพและใช้ชีวิตได้โดยปกติภายหลังน้ำลด จากนั้นทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรระดับน้ำและบริเวณโดยรอบพระตำหนักจักรีมงกตซึ่งได้รับความเสียหายจากอุทกภัยมีน้ำท่วมสูงประมาณ 3 เมตรปัจจุบันระดับน้ำได้ลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ยังคงมีน้ำท่วมขังในระดับ1 เมตร 40 เซนติเมตรก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมราษฎรและโครงการสัตวแพทย์สัญจรอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นหน่วยแพทย์จากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่ออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาสัตว์ที่เจ็บป่วยในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีด้วย ประกาศสำนักพระราชวังโดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจะเสด็จเยือนสาธารณรัฐเกาหลีระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายนถึงวันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2554 เพื่อทรงรับการถวายรางวัลระดับพิเศษคริสตศักราช 2010 ซึ่งเป็นรางวัลเกียรติยศนานาชาติสำหรับการประดิษฐ์คิดค้นจากสมาคมส่งเสริมสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมแห่งเกาหลีและรางวัล Trophy and Gold Cross Medal International Order of Merit of the Inventors พร้อมปริญญาบัตรเกียรติยศในการประดิษฐ์คิดค้นระดับ Gold Cross of Merit with Blue Neck Ribbon จากสมาพันธ์นานาชาติของสมาคมนักประดิษฐ์ด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจะเสด็จโดยเครื่องบินของสายการบินโคเรียนแอร์เที่ยวบินที่ KE 654 จากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันอังคารที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2554 เวลา 0:15 น.และจะเสด็จกลับโดยเครื่องบินของสายการบินโคเรียนแอร์เที่ยวบินที่ KE 651 ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันเสาร์ที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2554 เวลา 21:10 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2554 พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารประทานความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่ยังคงเดือดร้อนในพื้นที่จังหวัดนครปฐม เวลา 10:04 น.วานนี้ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารประทับรถที่นั่ง GMC จากพระตำหนักไปยังประตูทางออกวังทวีวัฒนาส่งเยี่ยมหน่วยช่วยเหลือผู้ประสบภัยพระราชทานที่จัดตั้งขึ้นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบอุทกภัยในเขตพื้นที่ทวีวัฒนาและใกล้เคียงในด้านต่างๆอาทิอาหารน้ำดื่มยารักษาโรคทั้งคนและสัตว์เลี้ยงรวมถึงการกำจัดขยะและบำบัดน้ำเสียโอกาสนี้ประทานถุงยางชีพแก่ผู้แทนหน่วยงานที่เข้าร่วมกันช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยและมีพระปฏิสันถานกับผู้ประสบอุทกภัยพร้อมทั้งทอดพระเนตรเรือและรถบรรทุกน้ำหมักชีวภาพพด.6 ที่ช่วยบำบัดน้ำเสียและขจัดกลิ่นเหม็นควบคู่กับดัสตาบอลโดยจะนำไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยตามพระดำริต่อไป รถยนต์ที่นั่ง GMC ถึงยังบริเวณจุดจอดเรือที่นั่งซอยดาวทองตำบลศาลายาจังหวัดนครปฐมเพื่อประทับเรือที่นั่งไปส่งเยี่ยมประทานกำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอพุทธมณฑลระหว่างทางได้ประทานอาหารกล่องและมีพระปฏิสันถานกับผู้ประสบอุทกภัยโดยทรงย้ำให้ร่วมกันเก็บและคัดแยกขยะเพื่อให้การระบายน้ำคล่องตัวและไม่ทำให้เกิดน้ำเน่าเสียมากยิ่งขึ้นทั้งยังสามารถนำขยะที่มีค่ากลับมาใช้ได้ใหม่พื้นที่อำเภอพุทธมณฑลมีราษฎรได้รับความเดือดร้อน 950 ครัวเรือนกว่า 2,000 คน โอกาสนี้ประทานอาหารกล่องแก่ราษฎรที่ยังคงพักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านต่างๆในตำบลมหาสวัสดิ์และประทับเรือที่นั่งเสด็จต่อไปยังพื้นที่ตำบลศาลายาที่มีบ้านเรือนราษฎรและครอบครัวข้าราชบริพารในพระองค์ตั้งอยู่ในหมู่บ้านกิติชัยวิลล่า 6 และหมู่บ้านกิติชัยวิลล่า 5ต่อมาประทับรถยนต์ที่นั่ง GMC เสด็จไปยังวัดมะเกลือตำบลคลองโยงซึ่งเป็นศูนย์อพยพ1 ใน 4 แห่งของตำบลในโอกาสนี้ถวายถุงยางชีพแด่พระบวรธรรมานุสิทธิ์สอนปวโรเจ้าอาวาสและพระภิกษุสงฆ์และประทานถุงยางชีพพระราชทานแก่ผู้ประสบอุทกภัยพร้อมทั้งส่งซักถามถึงสภาพความเป็นอยู่ภายในศูนย์ซึ่งมีผู้อพยพจำนวน 80 ครอบครัว 336 คนพักอาศัยอยู่ภายในวัดและโรงเรียนวัดมะเกลือ จากนั้นได้เสด็จไปยังวัดทรงขนองอำเภอสามพรานทรงเยี่ยมประทานกำลังใจแก่เกษตรกรสวนส้มโอในการกู้พื้นที่กว่า 5,000 ไร่เพื่อรักษาสวนส้มโอพันธุ์ดีเอาไว้โอกาสนี้ทรงเยี่ยมผู้ที่อพยพไปพักอาศัยอยู่ภายในวัดปัจจุบันมีจำนวน 54 ครัวเรือน 190 คนโอกาสนี้ยังได้ประทับรถยนต์ที่นั่ง GMC ทอดพระเนตรสภาพน้ำที่ท่วมสูงส้มโอพันธุ์ดีที่มีชื่อเสียงซึ่งปัจจุบันถูกน้ำท่วมขังในการนี้มีพระดำริในการประทานความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องด้วยการประทานหินคลุกอีก 2,000 คิวสำหรับเสริมแนวขันกั้นน้ำภายหลังส่งเยี่ยมและประทานกำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัยจนแล้วเสร็จในตอนดึกแล้วได้เสด็จพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติโดยรถยนต์ที่นั่ง GMC เสด็จจากวังทวีวัฒนากลับยังวังสุโขทัย มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์รับมอบเงินจากผู้มีจิตศรัทธาโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วันนี้นายกองเอกเดชธรวัชโรไทยประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นผู้รับมอบเงินจากผู้มีจิตศรัทธาและภาคเอกชนอาทิกลุ่มบริษัทโคอิโตะแมนูแฟคเจอริ่งจำกัดประเทศญี่ปุ่นและบริษัทไทยโคอิโตะจำกัดบริษัทคอเซตดีไซน์จำกัดและบริษัททรูวิชั่นมอบเงินที่ได้จากการรวบรวมของ Toys Thai Cafe ซึ่งเป็นกลุ่มนักศึกษาไทยจากโรงเรียนและมหาวิทยาลัยจากรัฐโคโลราโดประเทศสหรัฐอเมริกาจำนวนเงินกว่า 17 ล้านบาทโดยประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มอบเข็มเครื่องหมายมูลนิธิและเอกสารในการปฏิบัติงานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ให้กับผู้โดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิและทางมูลนิธิจะได้นำเงินจำนวนนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ตามวัตถุประสงค์และเจตจำนงของผู้โดยเสด็จพระราชกุศลต่อไป